ชดหรอก
ไหนรวบยังไงอะ ไม่เคยเลย
ฮะ
รวบยังไงทำให้ดูหน่อยสิ
ฮะนี่นะเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวก็นั่งอยู่ตรงนี้นะเราเดินสั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวปิดประตูเลยมืดหมดเลย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวมืดหมดแล้ว เหลือนี่สมมุติว่านี่คือที่ลาวัน
อย่ามืดมากนะเดี๋ยวมองไม่เห็น
เดี๋ยวแง้มม่านไว้ให้หน่อย และนี่คืออุมังสุมา
เป็นพระเอกซะด้วย
อืม
ยังไงอ่ะ
ก็พอรถน้ำสั่งเสร็จเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
อืม
เราก็ต้องหาเหลี่ยมก่อนเราเราไปมองอย่างนี้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาตื่นตัวนะ เดี๋ยวเขาระแวงนะ
อ๋อนี่คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยอ่ะ
ทำเลยอะแล้วก็แบบว่าเราอายเราเขินเราอายแล้วก็ม้วนเกงเข้าม้วน
เหมือน
แต่ว่าเราห้ามมองอย่างนี้นะเราใช้หางตามองหาเหลี่ยม
แล้วทำไมมองอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ตัวดิเดี๋ยวเขาจะระวังตัว พอเขาระวังตัวนี่เราจะเข้าหาเขายากเออเราต้องใช้หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่าง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมอืม
นะแล้วเราก็บิดไปม้วนไปในใจก็ต้องคิดนะ
คิดว่าอะไร
มึงโดนกูแน่ๆอย่าไปออกเสียงนะถ้าเกิดออกเสียงเราต้องกัดฟันไว้มึงโดนกูแน่ๆมึงโดนกู
อืม
กูจัดให้แจ่มเลยมึงต้องดู
อืม
พอได้เหลี่ยมปุ๊บเราก็รวบเลย
เฮ้ย
แต่รวบรวบอย่างนี้นะรวบแขนเขาไปด้วยนะสองข้างเลยนะ
ยังไงอ่ะรวบช่วงเนี้ยช่วง
นั่นแน่นั่นแน่รวบแขนสองข้างเลยอย่าไปรวบใต้จักรแล้เขา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาฟาดเอาหน้าหงาย
อ๋อ
รวบแขนเขาด้วย
อ๋อต้องอย่างเงี้ย ให้อยู่อย่างเงี้ย
ใหญ่ๆให้เขาอยู่อย่างนั้นให้เขาอยู่อย่างนั้นอ่ะอ่า
อ๋อได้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 
ได
เลย
้
รวบเป็นแล้วไปไปไป
อ่ะ
อยู่สองต่อสองนะ
พระเจ้าค่ะ
พูดจริงวะเนี่ย
พูดจริงๆที่ นั่งตรงนี้นะพระองค์ท่าน และขอเดชะและไอตัวอย่างนั้นน่ะต้องขึ้นค่าตัวให้ไหมนั่นน่ะ
อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้โห แดกยังป้น เอ้ยกินน้อยๆนะไอ้มะขามเทศน่ะประเดี๋ยวผมลาย
ทำไมอ่ะ
อ๋อผมลายก็ผายลมไง
อืม
แล้วอยู่เหนือลมซะด้วย เอาเฮ้ย ไอช่อโอ้โหกู ยืนคุยกันอีกแล้ว เจอแต่ละคนแต่ละคน
มาแล้วนี่ไงองค์หญิงพระเจ้าข้าเขากำลังเล่นตบแปะกับเด็กอยู่เนี่ย
คุ
โอ้ว่างมากเลยอะ
งานจะว่างเนี่ยเล่นอะไรกันจังเลยก็ไม่รู้
เชิญพระเจ้าข้าเชิญ
ไอ้เล่นก็เล่นไปไอ้แดกก็แดกไม่หยุด
เฮ้ยมีของเพิ่มด้วย สมบูรณ์แล้ว
แม่เจ้าโบย
ขอบคุณคุณแม่จากรัสเซียนะ
เออ
งามแท้ๆ เออรับก็รับไปยืนก็ยืนดู
มาจากมาจากรัสเซีย ผมทอง
โอ
ขอบคุณแม่นานะคะ
้ขอบคุณ
แล้วก็
เปิ้ลค่ะ
แม่ดำ หามา
มึงเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่หนูนะครับ
ระวังไฟนะ
ให้พระเอกนางเอกและอย่าหันไปทางซ้ายนะ
ทำไมครับ
ประเดี๋ยวจะขำตลกเข้า ตลกก็นั่งอยู่นู่น
นะครับคุณพี่เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณแม่พรนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไปขอใครแล้ว
ขอบคุณนะครับ
มีของตัวเองแล้ว
ขอบคุณแม่พรครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หนูนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณพี่เปิ้ลครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
เฮ้ยไม่ได้สิมาหาหน้าเวทีทำไม
อ่าแล้วตีจะตีหนึ่งแล้วเนี่ย
อืมเล่นให้
ไม่ไม่ให้กูหาวมึงก็เอาอะไรมาให้กูกินกูจะใจตายอย่างนี้
เล่นให้สุดไปเพราะพรุ่งนี้เราว่าง
ฮะ
พรุ่งนี้ว่าง
พรุ่งนี้ว่าง
อืม
พรุ่งนี้ว่างก็กินจะให้เต็มคาบไปเลย
เออ
หมายถึงใคร
เฮ้ย
หญิงนั่งข้างบนแล้วพระเจ้าค่ะเอาเอาสังที่สังนะ
พรุ่งนี้ว่างเหรอเขาจะไปกินที่ไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ตอนนี้เขากินของฟรีอยู่
โอ้โห
โอ้ยครับฉุก
ไม่เสียตังค์
และแทนที่จะรู้ตัวนะกินแม่มใหญ่เลยนะนั่นน่ะ
ประชดประชด
เอาเขาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วเนี่ย
ไปเอาไปเอานี่มาพระสังมาไป
นะ
ไปเอาพระสังมา
เอามึงก็ไปสิ
ก็ใช้จะมาใช้ต่ออีก
มา มาจะหงาย
นะ มึงอย่างนี้
รับรางวัลก่อน
อนุนนเออมาแล้ว
ขอบคุณครับแม่หันมาทางนี้เดี๋ยวจะขำตลก
นี่นะ
แม่
ขอบคุณนะครับ
น้ำใจงามแบ่งเขากินด้วย
อืมขอบคุณครับ
มึงไม่เรียกพ่อมึงกินบ้างวะเนี่ย
โอ้ยพ่อเขากินเต็มที่แล้วขอบคุณครับ
อ้าวแม่ไอไปเอาพระสังมา
มึงเอาไป
เฮ้ยเดินทั้งคืนแล้วเมื่อยแล้ว
มึงเอาไปที่
ไม่เอาเหนื่อยแล้วเนี่ยเดินทั้งคืนเล่นแต่ฉากแรกจนฉากสุดท้ายเนี่ย
กูก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยมึงนึกว่ากูมานอนที่โรงลิเกไงล่ะกูก็มาเล่นเหมือนมึงนั่นเนี่ย
ใช้ต่อขี้เกียจ ไปเอามา
ไม่ไปอ่ะ
อ่ะมึงไม่ไปกูไม่ไปแล้วใครจะไปกำลังสนุกสนานกับการกินอยู่เลยนี่เล่นลพบุรีนะแต่ของกินแค่นี้นะถ้าเล่นสุพรรณเนี่ยเยอะกว่านี้นะ
อืม
นี่นี่เขาสิงห์ร้ายแห่งเมืองสุพรรณเนี่ย
ไปเล่นเล่นสุพรรณเผลอๆได้ปลาที่บึงฉวากมากินด้วยเนี่ย
เอ้ยว่าคุณเอ้ยมึง
ชื่ออะไรแล้วอะ
สำลักปลาเมืองฉวาก
มังช่วยมังช่วยไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย
มึงช่วยไปหยิบของมาไปหยิบพระสังให้หน่อย
ไปเอา เอาของเข้าไปข้างในมั้ง
โอ้โหเป็นไงโอ้โหทีของตัวเองเก็บเงียบ
นั่งกิน
ของใครอ่ะ
ไอ้เต๋านั่งกินไปในแหบเลย
พระสังสัง
เอาภาษามา
เออเดี๋ยวมันก็มา
โอ้โหกูลืมซะแล้ว
ลืมอะไรละเพื่อน
ภาษาจะมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้เราอ่ะ
ภาษาติดฉันเพล
นี่ไงไอ้เงี้ยว ไปไหนวะ
เฮ้ยภาษามาไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
ติดฉันเพล
เฮ้ย ตายแล้วใช่ด้วย ไม่
สังทองอ่ะ
เออสังทอง
สังทองอ่ะอาจารย์บุญเลิศ
สังทอง ใช่เหรอไม่ใช่ไฝ ไม่แตงโมไม่อะไรวะ
แม่มะขามเทศ
กินแล้วไม่ เอาเรามะขามเทศเหรอ
มะขามเทศ
กูนึกว่าแตงโม ไม่ง่วงนะแต่ไม่รู้
โอ้โห
เฮ้ยพระสังอะสังทอง สังทองสังทอง
มาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สังทองไหม
มันจบจากช่องเจ็ดมันฉายช่องอะไรต่อไม่รู้
น่าน ไม่ใช
ไม่ใช่ไอหอยสังอะ
่ สั่งที่รถน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ
เออ นี่นี่กินซะไปหมดแล้ว เอ๊ะอยู่ไปดิ เจ้าบ่าวเจ้าสาวรออยู่เนี่ยื
อ ม มันไม่ได้ มันไม่ใช่ มันเป็นขวดน้ำเราทำให้มันดีๆสิ
อะไรเนี่ย หอยฝังเพชรกับหอยสังอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ ไอหอยที่มันมีน้ำออกมา
หอยอะไร
ที่มันลดน้ำได้ไง
หอยสัง ก็เขาเรียกหอยสังมึงบอกหอยอะไรมีน้ำออกมา
สังมงคล
เออเนี่ย
เอออันนี้ใช่
นี่ ก็ขวดเมื่อกี้เนี่ย
ขี้เกียจใช้มันแล้ว
อันนี้นี่อ่ะเอานี่แหละง่ายๆเดี๋ยวเชิญแขกผู้มีเกียรติแล้วก็บรรดายอดขุนพลทั้งหมดมาลดน้ำสังเป็นเกียรติให้กับพระองค์ท่าน ก็หม่อมฉันขอรดน้ำสังเป็นคนแรกพระเจ้าค่ะ
เชิญเลย
ขอให้ทั้งสองครองรักกันนานๆมีความสุขมากๆ เอ่อมีความสุขมากๆนะพระเจ้าค่ะ สมหวังทุกประการดังใจคิดสาธุ เอาใคร
กูกู ต้องตีต้องตีเดี๋ยวจะร้องเพลงเจ้าบ่าวเจ้าสาวฟัง
อะไรนะ ร้องเพลง
เออ
ไม่เอาโมโหรีเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาด้วย ไม่ง้อเลย
ไปเถิดทั้งคู
เสียงก่ระเวก
ไปสู่ ประตู สวรรค์ น้ำ อะไรไม่ตีล่ะ
มึงเล่นเขาว่าน้ำได้เพราะมากเลย
ไม่ใช่แล้วจะให้นักร้องมันร้อง
ก็มึงบอกไม่เอาโมโหรีไม่เอาดนตรีอ่ะ
ไม่ที่กูบอกว่าไม่เอามโหรีคือไม่ต้องตีกล่อมหอแล้วแต่กูร้องเพลงก็ต้องตีตามมันงานแต่งมันก็ต้องคึกคืนดิ
เอาให้ตีด้วย อ๋อไม่คึกคืนเลย
เออ
เอาแบบคึกคืน
แล้วเขาหาลูกอยู่อ่ะ
พี่หมานขอแบบคึกคืนหน่อยครับ นี่ไงเมาแล้วตะโบยเมาแล้ว
อ่าเขารู้แล้วรู้แล้วเรา
ไปเธอทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์
ต้องอย่างนั้นน่ะ
น้ำมันจะหลั่งลงคัน
แม่ร้องได้
ด้วยมือพี่หลังรถไทย ไปสู่เรือนหอ
เรือนหอ สันดาน
อืม
น้องบาสเสียงปาฏิหาริย์
เสียงไอ้ปฏิหาร
อ้าว ไม่รู้ว่าน้องบาสเสียงปาฏิหาริย์น่ะ
มันเป็นยังไงวะมัน
เอ้ยมีคนใกล้ตายเขาบอก เขาใกล้ตายแล้วเขาอยาก
ใกล้ตายแล้ว
เออเนี่ยลูกเขาก็ชอบแบบว่าเอาบาสไปร้องเพลงไงแบบว่า
ครับ
อ๋อเหรอ
อยากจะฟัง
อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย
ให้ฟังเสียงมือนะ
เออเขานอน
ไอ้เต่ารู้กูแค่สองคนเอง
จะตายแล้วคนจะตายแล้ว
นอนใกล้ตายแล้วลูกเขาก็บอกน้องบาสมาร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยแม่ชอบดูลิเก
เออ ให้แม่ฟังเออ
ช่วงโควิดเนี่ย
ตังค์ก็ไม่ว่าง
โอ้โห
บาสเขาก็ไปร้องเพลงเมื่อกี้เนี่ยไปเถิดทั้งคู่เสียงปาฏิหาริย์
ไปร้องเลย เป็นไง
หาย
แม่ลุกขึ้นมาบอกไอ้หนูพอลูก
แล้วไม่ตายด้วย
ไม่ตายด้วย
เออด้วยความรำคาญอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย
แม่
หาหากูไปห้าพัน
โอ้โหห้าพัน
จริงๆ
จริง มีแค่เนี้ย
ไม่เอา
มันจะมีอะไรเล่น
อ่ะใครจะลดต่อ วันว่างพาแม่คนนั้นมาดูลิเกด้วยนะ
เดี๋ยวมึงกินน้ำสังเข้าไปแล้วนะ
น้ำใครวะ
เพื่อมีเพื่อมีหม่อมฉันซื้อมาเอง
ยืนดิยืนให้มันเรียบร้อย
อืม
อ่ะเหลือเราคนสุดท้ายแล้ว
มันร้องเพลงนี้ในงานแต่งไม่ได้นะ
ไม่เหมาะไม่ควร
ผัวเก่าคนนี้นั้นทุกวันยังคิดหอด
มึงนี่ต้องตีรักแร้
ตีตัดล่างด้วยเฮ้ยพอแล้วทำตามแผนปิดประตู
ได้เลย
ล็อกต่อด้วยปิดประตู
ประตู
ปล่อยให้อยู่กันสองคน ล็อก เฮ้ยโอ้โห
อยู่สองสองแล้ว
เรียบร้อยแค่เขาเคลียร์กันเอง
เดี๋ยวให้เราเคลียร์เองไป
เดี๋ยวเราก็อยู่ข้างนอกรอเขา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้ไง
เฮ้ยอยู่ข้างในเปล่า
เจ้าไม่เคยด้วยเจ้าทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะจับอะไรก่อนเลยคะเนี่ย
ไอ้ไง
จับ
ว่าเจ้าไม่เคย
ไง
ไง
ไง เข้าไปไปไป
ฮะ
เข้าไปไปไป
สองสามอ่ะเดี๋ยวบอกสองคน
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
กระซิบไงเดี๋ยวพระองค์ท่านได้ยินเดี๋ยวองค์หญิงรู้มึงเบาๆเดี๋ยวกูพูดเอง
เข้าไปทำไม
เข้าไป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 
พูดเลย
เข้าไป
เฮ้ย เสือกขังรวมก็ได้
เข้ามาทำไมเนี่ยไหนบอกสองคนล่ะ
มา ฮิ
เออ
คนบ้าอะไรกินกุญแจ
มึงตีกูไหมเนี่ย
มึงกึ้งกุญแจออกมาพระองค์ท่านออกไม่ได้
ฟังฟังฟัง
มีสำรองอยู่
ลิเกซาดิสพวกมึงเนี่ย
มึงชอบนะมึงชอบ
มึงบอกไป
บอกแค่แป๊บเดียวเองไง
เสียงเงียบไปแล้ว
แล้ว
มึงยืนทำไมนั่ง
ตายแล้วลืมไปแล้ว
นั่งไม่ได้แล้ว
และอยู่สองต่อสอง ให้มังชะงายไม่ให้ทำอะไรต่อเนี่ย
เฮ้ย มึงชอบ อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเสียง เสียงอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ข้างในเนี่ย
มึงบอกไปยัง
บอกไปแล้ว
มังชะงาย ไล่
เสียงสอง
อยู่สองต่อสองทำยังไง
เอ้ย ใครเอาโทรศัพท์มาเล่นนอกเนี่ย เออ
อ่านสักทีอ่านมา
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์สั่น
คุณดูว่างูหางกระดิ่งไหม โทรศัพท์สั่นเนอะ
โอ้โห มึงตัดกางเกงร้านไหนเนี่ยกระเป๋าลึกขนาดนี้เนี่ย
มันทะลุแล้วเนี่ย
อ๋อคันคันนะแข้ง
ของคันก็โทรศัพท์ใครอ่ะ
มันจะหงายอ่านสักทีสิมันจะหงาย
โอ้โห ลักษณะนี้ต้องมีคนตายนะ
เอ้ยอาจจะมีธุระด่วน
สแกนหน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
เอามึงวิ่งทำไมอ่ะ
มันใช่
แล้วจะรู้ไงใครมา
เจ๊เจ๊ซื้อโทรศัพท์เครื่องเลย
เนี่ย
โอ้โห
หมายถึงมึงไม่เขารู้เบอร์ใหม่มึงเหรอ
เออกูเดี๋ยวเล่าก่อน
เล่นง่ายมากมึงเนี่ย ดูสิใคร
เฮ้ย นี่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 
แบตหมดแล้วเนี่ยมันจะหงายไม่ตอบสักที
มังสุมา
เฮ้ยพระองค์ท่านเหรอ
คุณ คุณ
ว่าจะอ่านเนี่ยแบตหมดแล้วเนี่ยจะ
ไม่ได้ ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะ
จะรู้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อง
กูให้มาตอบไลน์
ไม่ใช่
มึงมาสแกนดูสแกนหน้าเลยเหรอ
มึงก็สแกนซะหน้าเนอไปหมดแล้วนะ
อะไรวะตังก็ไม่ถึงห้าหมื่นทำไมกูยังไม่ได้อีก
ไม่ใช่ลายใครไม่ใช่ชัยชนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบหน้า
ผม ดูดูเบอร์เจ้าก่อน
เฮ้ย
อืม
กูว่าแถวนี้แหละ
สัมผัสได้อะ อือหือ เป็นไงแน่นไหม
ดูที่เลือดไหม
มันจะหงาย มันจะหงาย มันจะหงาย
หงายเลย
หล่อทะลุกำแพง เสียงข้างกำแพง
มันจะหงาย
พระเจ้าค่ะ
มันจะหงาย
มีไอด้วย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
อยู่สองต่อสองทำยังไง
บิดเนี่ยบิดบิดแล้วก็หาเหลี่ยม
สอนอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
บิดแล้วก็หาเหลี่ยม
บิดอยู่
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
มึงเห็นเหรอเนี่ย
ไม่เห็นหรอก ความรู้สึกมันให้
อ๋อ
เจ้าเป็นคนตลก
เออ
ม้วนม้วนมาบิด
<laughs> ไอ้ถอยตาบอด
ม้วนม้วน
จะไปเกาะทำไมอ่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
บิดม้วน ม้วน ม้วน หาเหลี่ยม หาเหลี่ยม
บนล่างบนล่าง
แล้วก็นึกในใจด้วยมึงโดนกูนะ
โดนกูนะ
เออ
อืม
เลี้ยงเขี้ยวเลี้ยงฟันด้วย
เนี่ยเสร็จแล้วก็ไปไปรวบ
ฮะ
รวบเลย
เอาเลยนะ
รวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
โอ้โห เฮ้ยไม่ห่วงท่อยางแตกหมดแล้วเนี่ย
เอาอะไร
ยังไงเนี่ย รวบ
รวบ รวบเฉยๆ
ก็ก็รวบไงรวบเลยนะเอาเลยนะ
ไปเลย ไปเลย
เมืองช่อนะเมืองช่อ เมื่อไหร่จะได้กลับก็ไม่รู้เนี่ย
รวบแขนสองข้างด้วยนะ
เอานะ
เป็นไงว่าเสียง
เฮ้ย
เสียงเงียบไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเงียบไปแล้ว
อะไรเนี่ย โอ๊ย
เสียงเงียบ
นี่ปล่อยนะ
เฮ้ย
จะหนีหรือเปล่า
บอกให้ปล่อยไง
เปิดประตูเปิดประตู
ต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่หนีไปไหน
เปิดประตูแล้ว
ไม่หนีแล้ว